อืม สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอน การ Ghost Windows อย่างง่ายเลยนะครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็ไป นี่ครับดูโปรแกรม Ghost Windows ครับนี่ผมได้โหลดมาครับเวอร์ชันสิบสามนะครับผม ชื่อว่า One Key Ghost นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้ เราจะคลิกตัวนี้ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูตัว Ghost ตัวนะครับ นี่อยู่ตัวนี้ผมตั้งชื่อไฟล์ว่า Windows เนี่ยตัว Ghost ของผมเนี่ยหกสิบสี่บิตนะครับเนี่ย เนี่ย จุด จี เอส โอ ก็คือไฟล์ Ghost นะครับ ถ้ามันเป็นไฟล์ Windows จะเป็น iOS นะครับ เฮ้ย ไอ เอส โอ นะครับนี่แหละผมก็จำไม่ได้ นี่คือไฟล์ Ghost ก็เป็น จี เอส โอ นะครับ ครับผม เข้าไป นี่ครับ โปรแกรมครับเราจะมาสอนวิธีการ Ghost แล้วครับ ครับ One Key Ghost ครับ กดตรงนะครับ Restore แล้วก็ เลือกไดครับเป็นได C เนี่ยเราก็จะไปหาโปรแกรมนี่คืออันนี้ผมผมเคย Ghost นะครับก็เลย อยู่ไว้ตรงนี้ นี่เริ่มต้นที่ My Com นะครับ ได้ดี Windows แล้วก็ จี เอส โอ เนี่ย แล้วครับ ก็คือ แค่นี้ก็เสร็จแล้วก็เรามากด yes นะครับแต่ผมไม่กดนะครับว่าผม Ghost เมื่อวานนี้เองครับผม ครับก็เสร็จแล้วครับสำหรับวิธีการ Ghost Windows ครับผม